อาจารย์ดังนะคะ เพจหนึ่งเอาใบที่อาจารย์ให้ไปแล้วแนวทางไปลง เอาอย่างนี้ เรื่องดังไม่ดังอ่ะ ผมไม่สนใจแต่ว่าผมเคยมีคนดูไลฟ์สดสามหมื่นแล้วก็หลักหมื่นมาประมาณปีสองปีเลยนะ แล้วมันเพิ่งมีคนดูเพิ่งหลักหลักร้อยหลักพันตอนปีนี้แหละ ตอนปีนี้แหละ กับช่วงปลายปีที่แล้วตั้งแต่ออกตั้งแต่ช่วงพรรษามา เพราะว่าช่วงนั้นแนวทางผมหลุดในช่วงพรรษานะครับ ก็คนก็ดูน้อยลง แต่ว่าผมไม่มายนะ ผมไม่ซีเรียสเพราะว่าผมก็ขายของได้ปกติ การขายของผมก็ขายดีมากขึ้นกว่าตอนคนดูเป็นหมื่นๆเลย เวลาผมบอกบุญคนก็ร่วมบุญผมเยอะกว่าคนดู คนดูสามหมื่นคนบอกคนร่วมบุญผมน้อยกว่าคนดูพันสองคนทุกวันนี้อีก นั่นคือนี่คือแบบเพิ่นคัดคนให้ผมแล้วทุกคนเพิ่นคัดคนให้ผมแล้ว คนดูสองสามหมื่นมีแต่จะมาเอาหวยทุกคน ไม่ได้มีคนเป็นสายศรัทธาจริงๆ สายศรัทธาหมายความว่าแบบ เวลาผมบอกบุญไปก็ไม่ได้ร่วมกันจริง ๆ อะไรเงี้ย อืม ติดตามอาจารย์งวดถูกลอตเตอรี่สองถึงสามใบค่ะ เพราะไม่ถูกมาหลายงวดแล้ว ถูกหวยตรงๆ จะซื้อทองให้แม่สาธุครับ ใครมาว่า บวกบวกเลยจ้าวสันผมไม่บวกนะ เมื่อเช้าอาจารย์สัจจาทักมาถามอาจารย์มีคนนินทาเรา มีคนนินทาเราเราเราจะทำยังไงดี เราเราจะจัดการกับตรงนี้ยังเราจะจัดการกับตัวเองยังไงดี ผมก็บอกว่า จริง ๆ แล้ว อันนี้เป็นความคิดของผม ผมบอกอย่างนี้อันนี้เป็นความคิดของผมนะ มันเป็นเรื่องของเขา มันไม่ใช่ปัญมันเป็นปัญหาของเขาเขานินทาเรา มันเป็นปัญหาของเขา มันไม่ใช่ปัญหาของเราคำนินทาหรือว่าคำอะไรก็แล้ว แต่ที่มันไม่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับเรา เราไม่ต้องไปสนใจ แต่ถ้าอะไรที่เกิดประโยชน์กับเรา เราค่อยสนใจ แล้วในพื้นที่ส่วนตัวของเราก็เหมือนกัน ถ้า มันไม่เกิดประโยชน์กับเรา เราก็ไม่ต้องไปให้ให้ค่าเขาอะไรแบบนี้ผมก็ผมก็แนะนำแนะนำไปนะครับ ขอเป็น เอฟ ซี อาจารย์นะคะ โอ้ ขอบคุณมาก ๆ เลย เป็นเกียรติกับผมมาก เป็นเกียรติกับผมมาก แล้วก็เป็น เอฟ ซี ผมก็แบบว่า ไม่ต้องเชื่อผมมากก็ได้ แต่ดูดูสิ่งที่ผมทำไปก่อน แล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา ผมไม่อยากให้ทุกคนงมงาย ผมอยากให้ทุกคนศรัทธา อยากอย่าเพิ่งรีบศรัทธาผมศรัทธาในสิ่งที่ผมทำก่อน แล้วก็ค่อยๆดูกันไป ค่อยศรัทธาผมก็ได้ผมไม่รีบนะครับ เทียนสั่งได้ที่โอ้ย เห็นผมบอกอย่างก็อยากซื้อเนาะเออ ไม่มีขายครับ เห็นว่าอย่างก็อยากซื้อเบิดอืมซุมเจ้าก็ดีอืมพี่น้อง รออุดหนุนปลาส้มผมนะ เดี๋ยวผมรออุดหนุนปลาส้มผมนะ เดี๋ยวผมส่งโอ่งเสร็จ ผมส่งมณีใต้น้ำเสร็จ ผมจะขายปลาส้มต่อ นะครับ ผมส่งโอ่งเสร็จ ส่งเอ่อมณีใต้น้ำเสร็จ ส่งกำไลเสร็จ มีอย่างอีก เบิดระบอ ส่งเหรียญปู่เสร็จ ผมจะขายปลาส้มนะ ทุกคนอยากได้แบบสุกหรือแบบเอาไปทำเอง